ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
ปราจีนบุรีประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการศึกษาพัฒนาแหล่งน้ำ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมโรงแรมเวโรนาบูติคโฮเทล อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี นายชนาธิป โคกมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 2 โครงการศึกษาแผนการพัฒนาแหล่งน้ำและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในลุ่มน้ำลำพระยาทยานจังหวัดปราจีนบุรี กรมชลประทานได้ศึกษาความเหมาะสมและจัดทำรายงานการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการอ่างเก็บน้ำลำพญาธารจังหวัดปราจีนบุรี โดยสรุปว่าควรพัฒนาเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 2 โครงการได้แก่ อ่างเก็บน้ำลำพระยาธาร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอ่างเก็บน้ำคลองวังมืด ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติทับลานกมชลประทานจึงเห็นควรให้มีการศึกษาแผนการพัฒนาแหล่งน้ำและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในลุ่มน้ำลำพระยาธารตามกฎหมายและระเบียบปฏิบัติที่กำหนดเพื่อการศึกษารูปแบบแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสมและประเมินผลกระทบต่อ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้มีน้อยที่สุดหรืออยู่ในระดับที่ยอมรับได้วัตถุประสงค์ของการศึกษา การศึกษาโครงการพัฒนาแหล่งน้ำและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมมีวัตถุประสงค์ของการศึกษาดังนี้ เพื่อการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำและอุทกภัยในลุ่มน้ำหนุมานจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อศึกษาความเหมาะสมของโครงการที่จะให้ประสิทธิผลตามมาตรการการบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำและอุทกภัยการศึกษาแผนการพัฒนาน้ำในลุ่มน้ำเพื่อศึกษาและจัดทำรายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมดำเนินงานประชาสัมพันธ์มวลชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนและของทุกภาคส่วนเพื่อให้แสดงความคิดเห็นว่ากรมชลประทานมีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาด้านบรรเทาอุทกภัยและการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ให้แก่ราษฎรอย่างโปร่งใสวัตถุประสงค์ของโครงการประกอบด้วยเพื่อใช้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับเกษตรกรรมเพื่อใช้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภคของราษฎรในพื้นที่โครงการและพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อบรรเทาสภาพน้ำหลากในฤดูฝนเพื่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศวิทยาทางน้ำเพื่อการบริหารการจัดการลุ่มน้ำให้มีประสิทธิภาพ สภาพปัญหาในพื้นที่ลุ่มน้ำลำพระยาธารปัญหาภัยแล้งปัญหาไฟป่าในพื้นที่ตำบลบุพรามซึ่งอยู่ในพื้นที่โครงการเกิดปัญหาไฟป่าในช่วงฤดูแล้งเพราะพื้นที่ขาดความชุ่มชื้นและขาดน้ำในการดับไฟป่าเช่นเหตุการณ์วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2563 ไม่มีแหล่งน้ำสำหรับสัตว์และพืชทำให้สัตว์ป่าลงมาหาอาหารและแหล่งน้ำในพื้นที่ชุมชนซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่ป่าบ่อยครั้งขาดแคลนน้ำสำหรับใช้การเกษตรปริมาณน้ำฝนไม่เพียงพอช่วงฝนทิ้งช่วงในฤดูฝนเกษตรกรส่วนใหญ่มีรายได้น้อยเนื่องจากขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรประชาชนในพื้นที่ ย้ายถิ่นฐานเพื่อไปประกอบอาชีพอื่นๆเนื่องจากอาชีพเกษตรกรมีรายได้น้อยไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพและครอบครัวปัญหาน้ำหลากช่วงฤดูฝนเมื่อมีปริมาณฝนตกต่อเนื่องทำให้เกิดปัญหาน้ำไหลล้นตลิ่งและไหลหลากเข้าพื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่การเกษตรในอำเภอนาดีเช่น